โครงการคนละครึ่งนะฮะซึ่งเป็นโครงการที่มีผลตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะมีทั้งประชาชนมีทั้งร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะครับและเขาก็มีความพยายามในการที่จะให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ให้ครบสิบล้านคน
ค่ะ อา
ทีนี้ก็เปิดมาเขาเรียกว่าสอง สองเฟสเขาเรียกอย่างนี้เดียว
สองเฟสค่ะ
สองเฟสในระยะแรก
ใช่
คือให้ลงทะเบียนกันให้ครบสิบล้านคนก็มีคนลงทะเบียนไปครบแล้วนะคุณแต่ว่ามีคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ไม่ใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วัน
ค่ะ อา ค่ะ
ทีนี้ทางโครงการเขาก็ต้องดึงสิทธิ์นั้นกลับคืนมา
ใช่ค่ะ
พอกลับคืนมามันก็เลยกลายเป็นสิทธิ์ที่ให้คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย
เออ
มีสิทธิ์ลุ้นอีก
เออ เอาสิทธิ์เก่ามากอง กลายเป็นสิทธิ์ใหม่ที่คนใหม่เนี่ยจะได้ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ครับ กลายเป็นเฟสที่สอง
ค่ะ
ซึ่งเปิดไปเมื่อไม่นานมานี้
ค่ะ
แล้วก็มันก็เป็นแบบนี้อีกนะฮะคนไม่ใช้สิทธิ์อีกก็ยังเหลือสิทธิ์อีก
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเฟสที่สามในระยะที่หนึ่ง
ใช
ซึ่ง่เปิดเมื่อเช้านี้เจ็ดแสน
ค่ะ
กว่าสิทธิ์ปรากฏว่าคุณจริงๆเขาเปิดในเวลาหกโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
อา
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เปิดหกโมง เจ็ดโมงเต็ม
เต็มเลยอะ แล้วจะบอกว่าก่อนที่จะเต็มนะ เกิดปัญหาเยอะมากค่ะ
ครับ อ่ะฮะ
จนทำให้แฮชแท็กคนละครึ่งเนี่ย
ครับ
ติดเทรนด์ Twitter อันดับที่หนึ่งเลย เพราะปัญหาเยอะมาก หลายคนเข้าไปบอกว่าเว็บล่มลงไม่ได้อยู่ๆก็แบบเข้าไปลงแล้วก็แบบอยู่ๆบอกว่า
เหรอฮะ ครับ
เอ่อ คุณใช้สิทธิ์เกินจำนวนครั้ง
เอาละฮะ
ให้รออีกสิบนาทีอะไรแบบนี้ค่ะ
เออคุณลงทะเบียนผิดพลาดอะไรเนี่ยนะฮะหรือบางคนก็ตื่นยังไม่ทันเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ตื่นมา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเอ้า
หมดแล้ว
หมดแล้วเพราะว่าพอเปิดหกโมง
ค่ะ
เจ็ดโมงยี่สิบเนี่ยหมดแล้วนะฮะสิทธิ์ของโครงการเหลือศูนย์แล้วนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นการรับสิทธิ์ไปครบสิบล้านคนแล้วแต่ทีนี้ก็ต้องมาดูนะคุณนะมาดูนะสำหรับเนี่ย เจ็ดแสนกว่าสิทธิ์ที่เปิดให้ลงทะเบียนก็ต้องมาดูเงื่อนไขอีกว่าคนที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วถ้าไม่ใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วันโครงการตัดสิทธิ์กลับคืนมาให้กับโครงการและประมวลผลใหม่ว่ามีผู้ไม่ใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วันอีกเท่าไหร่สมมุติอีกสัก
ค่ะ
สองแสน คน
ค่ะ
ก็ต้องเปิดให้ครบ
เออ
ก็ต้องเปิดอีก สองแสน คนนี้ให้คนใหม่ๆมาลงทะเบียน
ก็กลายเป็นว่าเฟสหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นครั้งที่สี่แล้ว
ใช่ฮะ
ค่ะ
สรุปแล้วนะคุณ <laughs> ต้องฟังให้ดีๆนะฮะเมื่อกี้ถือว่าเป็นระยะที่หนึ่งมีสี่เฟส
ใช่
ระยะที่สองกำลังพิจารณากันอยู่
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยสั่งการเพิ่มเติมให้กระทรวงการคลังนะฮะพิจารณารายละเอียดหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมกับโครงการนี้ในระยะที่สองต่อนะฮะจะได้ข้อสรุปเนี่ยเดือนธันวาคมเพราะว่าโครงการนี้เห็นบอกว่าได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็มีประชาชนได้รับประโยชน์เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ต้องย้ำกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับผู้ใช้สิทธิ์นะฮะผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้นะฮะได้รับสิทธิ์อย่างไรอะไรบ้าง
เออ นั่นสิคะ
คือรัฐบาลเนี่ยจะจ่ายเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้านะครับโดยเมื่อท่านเนี่ยไปใช้จ่าย
ค่ะ
ตามร้านค้าต่างๆที่ร้านค้าต่างๆเขาก็ลงทะเบียนกับโครงการนี้แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อท่านควักเงินจ่ายสมมติวันนี้คุณซื้อได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันเพราะว่าเขากำหนดไว้แบบนี้อ่ะวันนี้คุณไปซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อือฮึ
รัฐเนี่ยควักจ่ายให้คุณ
ร้อยห้าสิบบาท
ครึ่งหนึ่ง นะฮะ
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท
เอ่อ เจ็ดสิบห้า ครึ่งหนึ่งของ ร้อยห้าสิบ
ใช่นะครับดังนั้นถ้าคุณใช้สิทธิ์ครบยอดเงินเต็มของคุณคือ
ค่ะ
สามพัน บาท
ค่ะ
นะฮะก็เท่ากับว่ารัฐเนี่ยจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย
อ๋อ
อ่าสรุปคุณประหยัดไปได้ครึ่งต่อครึ่งเลยแหละ
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะรัฐเนี่ยเขาไปอุดหนุนเงินให้กับทางร้านค้าเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นนี่เอาง่ายๆกว่านั้นนะเวลาเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามราคาสี่สิบบาทกับร้านที่เข้าร่วมโครงการ
ค่ะ
ก็ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยสแกนจ่ายนะครับเพราะว่ามันแอปพลิเคชันนี้มัน
อา
co กันกับโครงการคนละครึ่ง
ใช่ค่ะ
ท่านเข้าไปในแอปท่านไปกดเลยใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งหรือบางคนเนี่ยใช้สิทธิ์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีสอง สองโครงการให้ท่านกด
อา
แต่ถ้าท่านใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเนี่ยท่านก็ไปกดติ้งเลยพอกดปุ๊บนะฮะ มันก็จะถูกหักเงินไปแค่ยี่สิบบาทของราคาก๋วยเตี๋ยวสี่สิบบาท
ค่ะ
ดีไหม
ก็คนละครึ่งตามชื่อเลยใช่ไหมคะ
เออ ถ้าคุณอยากกินเพิ่มคุณก็สั่งอีกชามเออมันก็หักไปอีก
เออ ก็ถ้าสมมุติว่าอยากทานสองชามใช่ไหมคะแปดสิบบาท
ครับ
คุณก็จ่ายสี่สิบบาทใช่ไหมคะรัฐบาลออกให้สี่สิบบาท
เออ ใช่ฮะเออ แต่ย้ำนะฮะว่าต่อวันเนี่ยต้องใช้สิทธิ์ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน
ค่ะ อ๋อ
อ่าจะใช้ไปถึงเมื่อไหร่ก็ได้ค่อยๆทยอยไปจนกว่าจะครบ สามพัน บาทนะครับส่วนทางด้านของเนี่ย แม่ค้าพ่อค้า เขาก็บอกเขาได้รับเขาเรียกว่าประโยชน์มากมายเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาได้รับประโยชน์อย่างไรส่วนประชาชนที่ใช้สิทธิ์ก็บอกว่าได้รับประโยชน์ช่วยลดค่าภาระค่าใช้จ่ายได้จริงอย่างที่ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์เนี่ยถนนคนเดินในตัวเมืองทับเที่ยงเขตเทศบาลนครตรังใช่ฮะเป็นศูนย์รวมแหล่งอาหารเลยนะฮะของกินของใช้เสื้อผ้าช่วงนี้นะคึกคักนะคนที่มาจับจ่ายซื้อของเนี่ยนะครับก็ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งบางร้านสินค้าเพียงยี่สิบบาทร่วมโครงการด้วยเช่นเดียวกันลูกค้ามาซื้อจ่ายสิบบาทเอง
ที่ตรังใช่ไหมคะ ค่ะ เออ
เออนะฮะทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปอุดหนุนกันเนืองแน่นเลยนะครับลูกค้าเองก็สามารถจับจ่ายซื้อหาสินค้าได้ในปริมาณที่มากขึ้นประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าครองชีพของตนเองนะครับส่วนพ่อค้าขายผลไม้สด คือคุณกฤษกรแท่นดีที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนี้บอกว่าตั้งแต่มีโครงการนะครับ คนละครึ่งนี้นะครับเห็นชัดเลยนะครับว่าคนละครึ่งจริงๆนะครับแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเยอะมากเพิ่มเป็น
ค่ะ
สองถึงสาม เท่าเลยนะครับรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าก็สะดวกครับเวลาจ่ายจ่ายผ่านแอปอะไรเรียบร้อยเลย
อ๋อ
อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ผมขายดีเกือบทุกวันนะครับ ส่วนแม่ค้าร้านหงฟ้าไก่ทอดโกอู๊ดนะฮะคือคุณสิริพรฉิมมุกกสิกนะฮะก็บอกว่าโครงการคนละครึ่งนี้นะคะเสียงตอบรับดีมากเลยค่ะกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าได้ที่ลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยค่ะ
อ่า
เออลูกค้าชอบค่ะการจับจ่ายซื้อสินค้าก็เพิ่มมากขึ้นค่ะอยากให้รัฐบาลทำโครงการนี้ไปเรื่อยๆการใช้แอปเป๋าตังเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับลูกค้าหรือสำหรับร้านค้าแต่อย่างใดนะคะนะฮะส่วนชาวบ้านผู้บริโภคอย่างนางสาวศศิธรคงแก้วบอกว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยดีมากเพราะจากที่เคยจ่ายเต็มก็เหลือเพียงจ่ายครึ่งเดียวสามารถประหยัดไปได้เยอะเลยอาหารเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยโอ้ประหยัดไปเยอะเลยต่อมื้อนะฮะอยากให้โครงการนี้มีอย่างต่อเนื่องจะดีมากนะครับก็ไม่ยุ่งยากในการใช้แอปแล้วก็มองว่าสะดวกดีขอบคุณรัฐบาลที่มีโครงการนี้ขึ้นมาเพราะช่วยประชาชนได้มากเลยนะครับอย่างที่บอกไปโครงการในระยะสองเนี่ยกำลังจะมีและพิจารณากันอยู่น่าจะเสร็จสิ้นในการพิจารณาเดือนธันวาคมนี้นะครับเขาบอกเขาจะมีการขยายโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เออ
ดีนะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์นะคะที่จะช่วยเศรษฐกิจไทยช่วยพยุงเศรษฐกิจไทยตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปดูเครื่องยนต์ด้านเศรษฐกิจสี่ตัวเนี่ยสามตัวเนี่ยบอกว่า
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ ครับ
คือบอร์ดเกือบสนิทเลยนะการส่งออก
อ่าฮะ ครับ
นะคะการลงทุนภาครัฐการลงทุนภาคเอกชนตัว
ครับ อ่าฮะ
สี่ ตัวเดียวการบริโภคของคนในประเทศด้วยการที่จะ
อืม ครับ
รัฐบาลอัดฉีดแบบนี้แหละค่ะที่จะช่วยพยุงเศรษฐกิจตอนนี้นะ
เออ ก็ต้องมีการกระตุ้นนะฮะแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยญาติผมนะ
ค่ะ เป็นไงบ้าง
โทรมาบอกผม
ว่า
ตอนแรกบอกฝากหน่อยฝากลงทะเบียนให้หน่อย
อ่า
<laughs> ผมก็โทรกลับไปบอกลงไม่ทัน <laughs> คือมันไม่ทันจริงๆอกหัก
เอออกหักใช่ไหมคะถึงบอกว่าคนอกหักมาพักบ้านนี้แล้วดูข่าวของเรานะคะข่าวเที่ยงแบบนี้ค่ะ
ครับ